วันนี้แวะแม็กไดทูเขาบอกรอออเดอร์เกิน สอง นาทีจะได้ไก่ฟรี ก็เลยอยากจะ challenge ดูว่าจะได้จริงไหม ตอนแรกไม่เชื่อก็เลยลองถามน้องพนักงานดู
เห็นว่าถ้ามาสั่งไดทูแล้วรอออเดอร์เกินสองนาทีจะได้ไก่ฟรีหนึ่งชิ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ วันนี้มีกิจกรรม Drive Thru Challenge เสิร์ฟอาหารไม่ทัน สอง นาที จะได้รับไก่ทอดฟรี หนึ่ง ชิ้น
สรุปว่าวันนี้เขาแจกจริงทุกคน แต่ปกติแม็กเขาทำออเดอร์เร็วมากนะ มันจะเกิน สอง นาทีเหรอ งั้นก็เริ่มเลย เริ่มชวนน้องพนักงานเมาส์เขาจะได้ทำไม่ทัน ไม่ใช่ เริ่มสั่งอาหารแล้วมาจับเวลาดูกัน ก็ได้สั่งเซตที่ตัวเองจะกินวันนี้ไปเรียบร้อย และเขาก็จะมีนาฬิกาจับเวลาตรงนี้ เราก็จับเวลาของตัวเองไปด้วยเหมือนกัน วันนี้ฉันต้องได้กินไก่ฟรี
ห้า สี่ สาม สอง
ครบสอง
หนึ่ง
นาทีพอดีเป๊ะเลยอะสรุปว่าเขาทำทันนะ ก็เลยไม่ได้ ใครได้ไก่ฟรีสาขาไหนกันบ้างมาเม้นบอกหน่อย แต่วันนี้ถึงจะไม่ได้ไก่ฟรีก็ไม่เป็นไร ไปวนรถใหม่สั่งซื้อเองเลยจ้า ไก่ทอดแม็กร้อนๆกรอบๆอร่อยฟินมาก ใครไม่อยากลงรถแวะเลยแม็กไดทูเสิร์ฟเร็วจริง เขามี challenge แค่ สาม วันนะ ห้าถึงเจ็ด เมษายนนี้
โปรโมชั่นจะมีวันที่ ห้า หก เจ็ด เมษายนนี้นะคะ มาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ